มาแล้วน้องสาวกางเต็นท์ได้จักเต็นท์แล้วบุ
เป็นแล้วล่ะค่ะ
ไปแล้วแล้วอะพี่น้อง
แต่รดน้ำว่าซื้อน้ำอาบอยู่นั่น
เอาต้องซื้ออาบแล้ววันนี้
ใช่ มันไม่มีที่อาบไง
โอ้สู้ๆนะทีมกางเต็นท์คนสวยของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็กางให้ปันปันน้ำเลยนะเรียบร้อย สวัสดีคุณแม่ค่ะทำการ
จ้า
สร้างความสดชื่นให้กับทีมงานนะคะ แช่น้ำอย่างน้อเขาเจ้าขายอย่างน้อน่ะเนาะได้กี่คลิปแล้ว โอเค ไปต่อ สู้สวัสดีไอ้
สวัสดีครับผม
ได้จะคลิปแล้ว
เพิ่งจะได้คลิปแรกนี่ละ ไม่ได้ตื่น
คลิปแล้วเดี๋ยวโอ้สู้ๆนะ
ต้องปันครับ
ใช่ละใช่ละซอยคนละใหม่คนละมือ เด็กเดิน เด็กเดิน เด็กเดินแล้วเร็วๆไม่สู้นะ เอาอย่าหากว้างสิกล้องแพนอยู่
โอ๊ย
หญิงไทยใจงาม
ทำไมกล้องทำไมต้องหันมาอย่างนี้ด้วยล่ะ
มันบังเอิญพอดีไปไหมครับ
เอาใหม่หาใหม่ได้ไหม
เอาเอาใหม่แพนใหม่หนึ่งสองสามโอ้ย
หายง่วงนอนแล้วค่ะ
หาแบบเอาแบบแอปแอเอาเอาแบบแอปแอ
หาแบบแอปแอ
แอปแอ
แบบผู้ดีผู้ดี
แบบพอดีพอดี
อืม
แล้วก็ดูท่านั่งสิ
ป้าดกุลสตอกเนาะ
คนละตรต
โอ้อ๋อกุลสตีรี
กุลสตรี
โอ้ยนางเอกกันเลย
กุลสตรี
คนละคนดิ
เออ
มันมันมันเป็นนางเอกเหรอดิ
อืม
ไม่ใช่นางเอกแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
พระเอก
พระเอก
เออ
เปลี่ยนใหม่แล้วเป็น
บอก
เปลี่ยน
พระเอก
ซื่อซะใส่สุดผู้ชายปุ๊บ
ใหม่แล้วพระเอก
เตยล่าปุ๊บบ่ได้ติบเลย งงมากแล้วเขาไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงวะไม่ได้ติบเลยนะ
เออแต่เหมือนจริงๆนะ เหมือนผู้ชายนะ
เหมือนบ่
เออ
เหมือนพี่หลี
อืม
แล้วก็ว่าหนูเป็นผู้หญิงค่ะแล้วเอาเล็บให้ดูดูเอา
เหมือนมากเลยนะ
เล็บดูเล็บก็รู้นะ
มือหนูเป็นผู้หญิงค่ะ
แต่ว่าเขาก็ไม่ให้อ่ะ
ตอนแรกเขาตาลายแล้วไง
เมาแล้วเนาะเขา
เมาแล้ว
เมาแล้วตาลายแล้ว
เขามองผ่านๆเขาไม่ได้โฟกัส
ไม่ เขาให้ตั้งแต่ช่วงร้องเสร็จแล้วไง พอเริ่มแบบได้กันเมาแล้วเขามาให้โอ้เงินกูหมดแล้วกูไม่ให้แล้ว
หมด
<laughs> แต่มันก็ให้คนอื่นนะ ให้คนอื่น
เอ้าเขาก็จบมาโอ๊ยกูมียี่สิบบาทกูจะให้ใครวะ มองเลยมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลัง
เขาก็ต้องให้ผู้หญิงก่อนอยู่แล้วถูกปะใครใส่ชุด
ใช่
เออ
ผู้ชายเขาไม่ได้โฟกัสเลยหญิงแท้ไม่แท้เขาเอาให้ผู้หญิงก่อนอยู่แล้วผู้ชายน่ะ
ใช่ เมื่อคืนเราผู้หญิงได้เยอะผู้ชายไม่ได้เลย
ใช่
เมื่อคืนนี้ได้ยี่สิบเอง
เหรอ
ฉันซื้อของเธอว่าจักบาท
เจ้าบ้านนั่น
เก้าเก้าเก้า
ซื้ออหย่างคือแพงแท้อะ
บูเต้ยกโหล
เก้าเก้าเก้า
โอ้โห แค่ได้ทิปหน้าเมื่อคืนก็เยอะแล้วนะแบงค์พันแบงค์อะไรอ่ะพี่ก๊อฟอ่ะเมื่อคืนอ่ะ
เหรอ
ได้แบงค์พงแบงค์พันกัน
แหมได้เยอะกว่านางอีกนะแดนเป็นแดนเซอร์น่ะ เกินหน้าเกินตาจริงเลย
มันมีลิฟต์อันนั้นลิฟต์
นี่ก็เป็นเครื่องสำอางร้านเครื่องสำอางกลับมาเหมือนเดิมแล้วทุกคนไปกรุงเทพก็เงียบเหงาเศร้าสร้อย เดี๋ยวจะมาดูขนตาอยู่ว่าอันไหนสวย
ตุ้มอยู่ตรงนี้นะ เปิดไฟสลัวสีแบบสีม่วงๆนะ <laughs> นี่ ลูกสาว ดูที่นั่น
ๆไหน
นู่นน่ะ เปิดไฟสีเหลืองๆอ่อนๆหน่อยหรือว่าสี
ไหนเบิ่งกันนะแม่สวัสดีค่ะป้าดนี่ตีลูกสาวใส่นี่ลูกสาวสวัสดีจ้าใส่
เออ ลูกสาวดินี่
ลูกสาวโอ้เขินมีเห็ดหนาเอียงข้อพร้อมให้อยู่บ่เฮ็ดทารูปผมนำ
เดี๋ยวเปิดไฟแบบไม่เอานะ เอาสีนวลๆหน่อยนะ สีแบบ
เอาสีเหลือง สีเหลืองเลี้ยงควายเลี้ยงวัวนี่นะที่บ้านอะ
เออเออแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่ เอาไฟแบบสีอ่อนๆหรือสีม่วงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบหน้าหน้าอะไรเงี้ยโอ้
เอาอย่าว่าเขา กล่องไปแล้วเด้ออย่าบอกพื้นคนเด้อโอ้ยหวัดดีพี่ข้าวหอมคนสวย สวัสดีโนซี
สวัสดีค่ะ
่ วู้ยแก่งคนสวยตัวนี้เออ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 นั่นเออ
อะเบบเบบเบบหมูเด้งเด้งเด้งหมูเด้งหมูเด้งเอาไหม
ตึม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 ตะลึมปึงปึง เด้งเด้งเด้ง
กินข้าวค่ะ เออยัง
นี
กินข้าวนะค่ะ
เนื้อค่ะ
ฟังหนึ่งกินฟังหนึ่งนอน
หมูเด้งหมูเด้งเด้ง
ว่าอิ่มแล้วก็นอน แล้วก็จะพาไปอาบน้ำค่ะ พี่น้อง
ปวดหัว
แล้วตอนนี้คือน้ำบ่ไหลอย่าเพิ่งปวดค่ะอย่าเพิ่งปวด
อากาศนะอากาศมันร้อนหนัก
มันหน้ามืด
อย่าเพิ่งปวด
โอ้ยแม่เจ็บเจ็บ
น้ำมือเนาะยังมาหันที่สุดน้ำมือละเออ
พี่ปันกินข้าวยังคะ
น้องอนิสาฝากความคิดถึงพี่หอมฝากความคิดถึงโน้ตเพราะนางจะไม่ได้มาละ
เอ้า
เอาจริงเหรอ
แล้วไปละใส่ละ
ไปแล
อุ้ยว่าแล้วทำไมไม่ได้ยิน้เสีย
วไปงาน
ง
หมอลำซิ่งแล้ว
อ๋อ
ว้าว
ใช่
เงียบไปได้ปะเนี่ย
แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงแต่ว่าทำไม
ขอยสิเบิ่งไผเต้นไผร้อง สวยหวาน
เออ
ขอยสิได้ฟังใส่อัน FC สาวน้อย
เออ
อืม
FC สาวน้อย FC สาวน้อยอู้
FC สาวน้อย FC สาวน้อย เนาะนั่นก็ลองเลิศอยู่เด้
คิดถึงนะคะ
ถึงค่ะ
อะแล้วสคริปต์วันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าฉันจะเปลี่ยนสุดท่านมาเนาะโฟกัสไผโฟ
งั้น
น่าจะเป็นแบบ
อีหยัง
ตลกไง
เอ่อตลกแล้วเพราะว่า
เอา
อืมเพราะ
เป็นงานเจ้าภาพแล้ว
โอ้
ย่านบ่
เริ่มเป็น
ตลก
ทันไง
งานเจ้าภาพ
ท่านได้สอบหยังอยู่
น่าจะเป็นงานเจ้าภาพแล้วมั้ง
อืม
งานภาคอีสานนะคะ วันนี้วันแรก
งานภาคอีสานแล้ววันแรก ซอดแจ้งจางป่าง
เมื่อวานนี้ก็คิดว่าสิบ่ฮอดฉากก็ยังฮอดอยู่ปวดหัวว่าซั่นอันอันนี้แหม
อืม โอ้ยมันหัดเลยเด้อ
ทรมานมากเลยนะเธอ
เว้ยพอไห้พู้นแหล้วเขาใส่วิกกันยังไห้พู้นแหล้วนั่น
ต้องอันนี้อะซื้อ
มันต้องดึงให้มันงานๆ
ที่ครอบแบบว่าแบบ
ต้องซื้อแนวอันเป็นโฟมมาปิดอันตัวเล็ก
แมน
เนี่ยปวดหัวเพราะโครงเหล็กซ้ำเลยแหมเป็นรอยซ้ำเลยอะ
ต้องเอาโฟมมาเคียนลองเบิง
เหรอ
ผ่าโฟม
นะ
เฮ็ดเลยแบบว่า
บ่มีผู้ใดมีแหน่ผ้าโฟมผ้าเฟิร์นมีบ่
หาพ่วมจั่งใด
ก็ไม่ได้เห็นหน้าผากเราก็เห็นหน้าผากอ่า
ให้นภาในเจ็บไว้เด้
แดนเซอร์ผู้หญิง แดนเซอร์อันเขาเห็นหน้าผากตั้งแต่หัวมันอันเนี่ยมันคือว่า
อ๋อเหรอ ให้ใครทำดีอะใครทำให้ได้แม่โดมทำได้ไหม
หน้าผากเนี่ย
ต้องให้แม่ใหญ่โดมทำให้ เอาเป็นฟองน้ำแล้วก็เย็บผ้าใส่แล้วก็
มันเจ็บมากเลยอะ
แตะ เอาตีนตุ๊กแกแตะแบบนี้
มัน
ต้องทำเพราะว่าเรา
มันบ่เจ็บดอกมันปวด
เรา
มันแน่นมันบีบกะมับ
มัน มันปวด
แล้วมันโดน
ปวดแบบ โห
ที่สุด
ใส่ตรงนี้เลย
เจ้ากินข้าวบ่ล่ะแม่
อัน กินเตี๋ยวมานะ
อ๋อ แต่ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับอีเอื้อคือกันแต่ว่าหั้น
น้ำกับอะไร
ทอดเนื้อมันน่าอร่อยข้อยเลยแบบเคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับประมาณสิบสี่คำ
จำหัดสิบสี่คำ
อืม
ตามคำ
มันแหลกวะเนาะสิบสี่คำนี่เขียวจัดฟันนี่
แรกเพราะว่าเนื้อหยาบแรง พ้องเอ็นพ้องมัน โดยเฉพาะมันนี่ อื้อ
อืม
มันเป็นเหมือนเราขึ้นสวรรค์
อืม
หนาเขาหอมบ่
ข้าวหอม กล้วยหอมจอมดื้อจอมซน
ไม่ไก่แจ้
ไม่ได้กัดไปนะ
มันก็แช่
ข้อยอยากจะเปิดคลิปมื้อคืนให้เจ้าเบิ่งหลาย
พี่เดีย
นอนเกือกขี้ดินแดงอยู่จั่งซี้ก็ว่าลูกชิ้นฮอตดอก
อุยอยาว่าเด้อว่านางว่าเดี๋ยวนี้เขาวหอมนางน่ารัก
เออ
เปิดฤดูกาลนางไปเห็นติปฉันหน้าฮ้านนางว่าสวยมากฉันตกใจเบิด
บ้าค่ะอืม ไม่รู้
เทิงบอกเทิงเทิงไห้แหมฉันงงมาก
เมื่อคืนนี้หมู่ข้อยออกไปหาดิ่งว่าซั้น
ไปอันนั้นให้ลงไปกรีดยาง
อืม เมื่อคืนนี้ไปกรีดยางไปหากรีดยางเลาะป่า
อิหยังคือสิกรีดยางยามคืนค่ำ
ป่ายาง ไปหากรีดยางป่ายางข้างเวทีบ่เห็นบ่จนมุ่นเบิด จนแปลนเบิดเนาะหญ้ารกรกว้ายซั้นดอก กะเทยกรีดยางช่วยกันเมื่อคืนนี้พ้องดึงแขนกันกรีดต้นนั้นต้นนี้ โอ๊ะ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 
เอ้าช่วยเขาเหรอช่วย
อืม แม่น กะเทยมันร้อยแปดเมื่อคืนอยู่ป่ายาง
ไปจอบเขาอ่ะ
ไปกรีดยางบ่ได้ไปจอบไปกรีดยาง
กรีดยางอิหยังขึ้นวะ
อ้า เขาก็กรีดยามมื้อคืนตั่วเนาะ
เกลียดยามมาเช้าแม่นติ
ไม่เขากรีดตอนกลาง
อืม
เช้ามืด
คืน
เมื่อคืนเขากรีดยามมื้อคืน กรีดกำลังสิแล้วพู้นเต้ยลาซ้ำ อื้อ
ก็ไม่ได้กรีดตอน
เออ
น้ำยางประท่านได้ออก
น้ำยางบ่ทันได้ออกอยู่
ก็เป็นตาย้านแท้ <laughs> คนเฉลยคนเฉลยอยู่นี่ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
คิดถึงอลิสานะคะ
และกดขามโฆษณาด้วยพี่น้องคิดถึงอนิสาเด้
บายค่ะ
อ ฉันว่าอนิสาเธอกลับแล้วส่วนเดนเซอร์สิบอกน้ำฉันว่าฉันว่าสิ.